นี่นะครับ เราจะแช่ของนะครับ เดี๋ยวเราต้องแช่ของให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็สายแล้วเนี่ย ของไก่มันเยอะเลย นี่นะครับ เสร็จงานแล้วนะครับ เดี๋ยวทำกับข้าวกินก่อนนะครับ เดี๋ยว แต่ว่ายังไม่เสร็จหรอก ต้องแช่ของอีกเยอะเลย รอแป๊บนึง นี่ไก่ทั้งนั้นเลยนะครับ เราแช่ เราอยู่ไปนู่นเลย ดูมาวันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต้องแช่นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ขายไก่กี่ไก่นะครับ วันนี้ ต้มยำปลานิลด้วยนะครับ เสร็จงานเรียบร้อย มากินข้าวได้เลย มา นี่ครับ ซื้อปลานิลมาสองตัว สามตัว แล้วต้มน้ำซุปอยู่ นะครับ นี่กินได้แล้วเนี่ย เสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวแล้ว ดู ข้าวหุงวิจารใหญ่ๆ เฮ้ย ไก่ต้มนะครับ อร่อยมากเลย นี่ปลานิลนะครับ มากินข้าวกันนะครับ นี่ดู จับถ้วยใหญ่ๆ เฮ้ย อันนี้อร่อย กินกันเลย